Five, four, three, two, and one.
การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าจะมีผลกระทบอย่างไร จริงๆสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงปัจจุบันเนี่ยโลกมีความร้อนมากขึ้นนะครับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะมีผลกระทบต่อตัวเรา และปัญหาเหล่านี้ก็จะสะสมมากขึ้น โดยเฉพาะวันนี้ภาคธุรกิจหลายส่วนมีส่วนที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน เหล่านี้ปล่อย ซี โอ ทู ทำให้เกิดสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงฉะนั้นในอนาคตผมได้มีนโยบายที่จะมีเกณฑ์เป็นภาคบังคับ วันนี้ได้ขอความร่วมมือไปที่สภาอุตสาหกรรม ว่าเราคงจะต้องมีการวัดมาตรฐานในอนาคตว่าธุรกิจอะไรที่จะปล่อยไอ้ ซี โอ ทู ได้มากน้อยเท่าไหร่ ในอนาคตเนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าวันนี้ผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ตระหนักตรงนี้การผลิตสินค้าในอนาคตเนี่ยที่จะส่งไปในยุโรปหรืออเมริกาจะกลายเป็นเรื่องของการกีดกันทางการค้า